อ่ะไหนอ่ะทำไมเสียงเสียง
เอาคู่กันเอา
โหหน่อยวะโหหน่อยโหหน่อย
เอาแบ่งแบ่ง
เป็นคนใส่ชุด
ไม่ได้ตรงเยอะนะเตลิดบ้านเลยแค่นั้นแหละ
ไหนล่ะไหนหลัง
ส่งเจ้าบ่าวส่งเจ้าบ่าวใครเปิดเพลงบ้างเนี่ย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
จะไปไหนมาไหนนี่
ของครูเขียนอายุราชการหมดหน้าที่ทางราชการแล้วก็จะส่งมา
อ๋อ อ๋อ
โดยที่ทางเจ้าตัวนี้บอกว่าจะต้องมาอยู่ตรงนี้อยากอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้
ก็เลยส่งมา
อ๋อ และตตรงนี้ก็พอดีมันมีว่างอยู่หนึ่งที่พอดีเลย
แต่
แล้วพร้อมใจจะอยู่ไหม
แล้วคุณพ่อทางนี้เป็นใครเป็นอะไรกับเจ้าของบ้านหรือยังไง
โอ้ เป็นเพื่อนซีกับเจ้าของบ้าน
ต้องถามเจ้าของบ้านครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าเออ ต้องถามเจ้าของบ้าน
เอา เอาเจ้าของบ้านยอมรับไหม
เออยอมรับไหมคนนี้
เอายอมรับเอาผู้แทนรับ
ไปข้างในไปข้างใน
โอ้ไป
เอาไปข้างในเดี๋ยวไปคุยกัน
โอ้ยจะบ้าจะสาวเว้ย
ข้างในเลยข้างในกันเลย
ข้างในก่อน
ข้างในข้างใน
รับแล้วรับแล้ว
เออรับรับรับเอาเดี๋ยวนั่งก่อน
เออนั่งก่อน
เออนั่งก่อนเดี๋ยวผมก็จะพูดก่อน
นั่งนี่ หันหน้า
ไม่ไม่ยอมได้เดี๋ยว
นั่งนั่งโน้นนั่งโน้นนั่งนั่ง
เอาเก้าอี้มา
หันหน้ามานี่ไม่ต้องเก้าอี้หรอก
เก้าอี้ไปเก้าอี้
ไม่ต้องหรอก
นั่งลง
เออเอาเอา
หน้าไปทางประตู
ป้าเจี๊ยบปวดเข่ามั้งน่ะ
ครับ
ไปทาง
คืออย่างนี้ครับ
ป้าเจี๊ยบนั่งพื้นไม่ได้
นั่งลง
เอาญาติญาติทั้งหลายทางบ้านหลังนี้เอ่ออาจจะมีญาติที่เป็นหลานเป็นลูกเป็นป้าเป็นลุงพอดีทางโรงเรียนบ้านนนแดงนะครับ
ยืนเลยเนาะ
ได้รับอาจารย์วิเชียรไปจุที่บ้านนนแดงสอนที่บ้านนนแดงนะครับ
ไม่เป็นไร
แล้วก็ตอนนี้หมดหน้าที่ด้วยการเกษียณอายุราชการ พวกเราก็รู้สึกเสียดายเป็นอย่างยิ่ง แต่ก็เป็นเรื่องของทางราชการก็จำเป็นจะต้อง พาท่านเนี่ยที่เกษียณอายุมาเพื่อมาที่บ้านพักของท่าน ต่อไปนี้ท่านก็คงไม่ได้ทำหน้าที่ราชการเหมือนเดิมแล้ว ก็เลยท่านบอกว่าต้องการที่มาอยู่ที่บ้านหลังนี้ เออตอนนี้เมื่อกี้ถามแล้ว
รับไหม
เออเจ้าของบ้านทางนี้บอกว่ารับ
บ้านหลังนี้ยินดีรับค่ะ
โอ้
ต้อนรับ แล้ว
น้องๆว่าไง
นี่คือนี่คือ
กลัวไม่รักจน
ยอมรับไหมทุกคนน่ะ ยอมรับไหม
ยอมรับค่ะ
เออ
ยอมรับว่าจะดูแลเป็นอย่างดีให้
ดูแล เป็นอย่างดี
มีความสุขตลอดไปไหม
ตลอดไป
อ๋ออ๋อดีมากเอาครับ
ไม่ได้เดินที่นั่น
ก็ยินดี แต่ถ้าเป็นการยอมรับอย่างนี้แล้ว ก็อยากจะให้เป็นสักขีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ขอให้ที่บ้านอาจจะเป็นท่านเป็นภรรยาเนาะเจ้าของบ้านด้วย ก็ต้องมาให้กำลังใจกับผู้ที่มาในวันนี้ ว่านี่รองรับแล้ว
นี่มีมีค่าเนาะ
มาผูกข้อมือ โดยการมีได้สายสิญจนหรือมีเงินมีทองอะไรเพื่อในการให้กำลังใจแก่ผู้ที่มาในวันนี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
มีเงิน เอาเงินก่อน
เตรียมแต่กำลังใจนะกำลังใจไม่เป็นไรนะลูก
ผูกได้ เรียกขวัญให้ท่านได้มาอยู่ณที่นี้เพื่อจะได้ดูแลครอบครัวหรือทำหน้าที่ในครอบครัวให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับ ต่อไปในอนาคต
เดี๋ยวนะนี่ค่ารถไม่ได้ให้เยอะหรอก
และมีความสุข ต่อไปนะครับ
เดี๋ยวจะไม่ถึงเตลิดบ้านเลยให้มานิดหน่อย
เอา เชิญครับทางทุกท่าน
เออ นี่สมทบอาสมทบทุน
เอ่อสมทบทุนครับ
เออเพื่อ
เดี๋ยวหาเงินก่อน
ให้อยู่ดีมีสุข
เออเออมาถึงบ้านแล้ว
ให้วิเชียนเมื่อเกษียณจากอายุราชการแล้วก็ให้อยู่ดีมีสุขอยู่ดูแลครอบครัว ชีวิตครอบครัวลูกหลานก็ให้
อ่าทางนี้ก็ยอมรับให้อยู่ที่นี่อ่า
ดู และมีอะไรที่พี่น้องที่จะต้องการความช่วยเหลือก็ติดต่อแล้วก็พูดคุยได้ คนนี้พูดง่ายใช้คล่อง
โอ้
แต่อย่าใช้บ่อยนะ เดี๋ยวเจ้าของบ้านจะโมโห
เอาทีนี้คิวผมครับ
เออเอาเอามาเชิญเชิญเชิญ
เออ
นั่นเอาป้าย
เชิญ เอา
รักมากเลยครับ
ก็พิธี
อ่า
ไม่อยากอวยพรอะไร
มาอยู่บ้านเราแล้วมีอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรง
เวทีเปิดแล้ว อยู่เด้ออยู่เด้อ
อ่าจ้าจ้าอยู่เด้อนี่อยู่แล้ว
อยู่เด้อ
นี่จะผูกไว้เหมือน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 ได้สายสิญจนอย่างนี้แหละ
อยู่ไปแล้วเด้อห้ามไปไหน
มัดไม่แจ๋ว มัดมัดเลยมัดทั้งบันไดมัดทั้งอะไรทั้งหมดเลย
เออ
ขอให้เจ้าบ่าวมีลูกมีชายปีต้นปี สนามนะเนาะ
เฮ้ยบ้านนะแกเด้อมันจะบวยมันบวย
สนามนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปจัดฉลองอยู่แซมไส้ละ
นะ
จัดไปจัดไป อ่าขอบคุณลูกขอบคุณมากค่ะ
ครึ่งราคาครึ่งราคา โอ้ยอยากได้ภาพนี้เด้อ
มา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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่เทียน
มา ขอบคุณค่ะ
โอ้อ่าตอนนี้ก็ครบอีกครั้งหนึ่ง
ภาพนี้สวยสวยสวย
ได้มาถึงบ้านแล้วก็ขอให้มีความสุข
เอาก่อนเอาก่อนเอา
ตุ๊กตาเอา
เออ สุขภาพแข็งแรง
กันไว้แน่นๆสวย
เออหมดหนี้หมดสินนะ หมดหนี้เสียก่อน
หมดแล้วนี่นี่สินหมดแล้ว
แล้วต่อไปได้เงิน เงินแล้วก็รวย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 
สาธุค่ะคุณตาสาธุสาธุ
เออ ได้เงินแล้วก็รวยรวยต่อไปเนาะเอาอันนี้ก็ขอให้ดูแลเนาะซึ่งกันและกัน
สาธุสาธุสาธุ
มีอะไรหนักเบาอย่างไรก็ขอให้อภัยซึ่งกันและกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ใครจะถอดอ่ะ
เนาะอย่างมีความสุข
วาระสุดท้ายของชีวิตแล้วเนาะคุณตาเนาะ
เอ อ ตาสุดท้ายแล้ว
จ้า
อ๋ออย่างมีความสุข
อ่าอ่าสวัสดีค่ะ
เออทั้งครอบครัวด้วยแหละลูกหลานอะไรก็ให้มีความสุข
ยังไม่ได้สวัสดีเลยนู้น มาเมื่อกี้นี้
เมื่อวานได้ภาพสวย
แม่นเหรอ
หนูได้ได้
อ่ะ
มา
ตะบองยอดเพชร
เออ
ถือไปด้วยกันเนอะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาปากออกไปนะคะ
เอาปากออกก่อนเอา
เด้อเธอ
ว้าว
เอาปากออกหน่อยเออลืมได้
เจ้า
เอ้ยสายเลย
อ่าสายย้ายมาอยู่บ้านแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้กูกับลุงนั่นแหละ เออเป็นพี่ชายที่ดีที่สุดในโลกประเทศไทยเลยล่ะ
เออ สาธุสาธุ
โอ้ยทั้งพี่ทั้งป้าทั้งลุงเลย
เป็นเป็นคนดีของครอบครัว
ดีมาตลอด
จ้ะ
ตั้งแต่ผมโตมา
อ่า
ช่วยเหลือผมตลอด
จ้าสาธุสาธุ
น้ำตาจะไหลอะพูดมาน้ำตาไหลอะ
จ้ะขอบคุณค่ะ
โอ้ย
น้ำมัน
ทำทูคู่ครองชีวิตตลอดมาดูแลที่สุด
ก็จะดูแลดีที่สุดเลยล่ะอา
ที่ผมเห็นมาในชีวิตผมนะ
อ่า อ่า
ตอนนี้ผมก็จะหกสิบเหมือนกัน
ก็จะดูแล ก็จะดูแลเขาดีที่สุดแหละ
นะครับ ครับ ขอให้ดูแลกันให้ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
ขอพรมีชีวิต
จ้าสา
สาธุสาธุ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะเอาปากออกเลยค่ะ
เอาโยมด้วยโยมด้วย
อะอยู่ข้างๆตรงนี้ข้างอา
ครับผม
คนจะถ่ายรูปมันหนอไอ้มอมมอมมอมขยับมาหาคุณพี่หน่อยอุ้ยหล่อจังเลยสวยจังเลย
ทิตย์
สีสดนะ สวยมากเลย
เออสีสดมากเลยอะ
สีแบบกล้องเขาดีด้วยแบบ
โอ้ยภาพนี้ต้องขยาย
ยัง
เฮ้ยขอบคุณมากอาเตี้ย
จะมองไปแอบกันเนาะเหรอ
นะโอ้
เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เป็นไร
ชิดพี่หน่อยชิดพี่หน่อย
อะเขยับมาใกล้คุณปู่
ชิดพี่หน่อยน้องชิดชิดหน่อย
อ่าท่านผู้เกษียณอีกคนหนึ
ยัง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 
่ง เมื่อไหร่จะไปส่งบ้านคะ
ก่อนปิดเทอม
โอเคค่ะ
รถแห่ไหมจ้ารถแห่จ้า
เอาบรรยากาศข้างนอกนะคะ
เริ่มเล่นได้ต้องรีบรีบ
ใครเหรอ
มาจังหวัด
เปิดแล้วเหรอตุลาได้แล้ว
แล้วเล่นดนตรีแล้วบุรีรัมย์ตรงนี้น่ะ
อ่าโอเค น้องนิ่มน้องนิ่มโอเค เออเออไทยไทยล้างไทยล้างเอาพอมอพอเออ นี่ของที่ระทึกของที่ระทึก โอเค
เราเอาเสื้ออะไรเหรอให้ฉันแทนที่จะให้เสื้อฉันแบบนี้นี่กับเพลงว่าแม่
ตามา
สนงโอกาสเดลอខ្ញុំបាទនឹងបានអញ្ជើញទាវបត់ណានៅទីវដាងនេះមរៀមដៃទាំង10ណាគុណសុំក្រាបសមាធសមាង។
ឡូវនេះឯងជើញអង្គអើយสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บนเตียวดาឲ្យបានចុងមកជួយបរមី។